ครับ อ่ะ หมุน หมุนอันที่สองก่อน
นี่ไม่เอา
หมุนอันที่สามก่อน หมุนอันที่สี่
น้องจะเอาสีไหนครับ น้องเอาสีไหน เอาสีนี้ป่ะ เอาสีนี้ เอาสีน้ำเงิน เอาสีดำนี่ก็ได้อ่ะ
สีน้ำ สี อันนี้เอาสีชมพู
เอาสีชมพูอ่ะ
จะมันเก็บก้น
เก็บก้น เออ มันต้องมีปัญหาเรื่องก้นมันนี่มันเป็นอย่างลำเหลือ
ตัวเข้าไป ไม่มีอะไรอ่ะ
ยางลบครับ ยางลบ อ่ะ เขียนก่อน เขียนก่อน เขียนให้เสร็จ จับดินสอให้ถูก โอเค
นี่ไม่เอา
ไม่เอา เอาสีนี้ไหม อันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาล ได้สีน้ำตาลไหน เอาสีน้ำตาลทาตรงหน้านี้ครับ ครับ อ่ะ จับให้ถูก จับให้ถูก ครับ อ่ะ ทาเลย ระบายสีนะ เออ <laughs> ปิ้น ผ่อทหาร ผ่อทหารน้องยังเท่ปิ้น
แล้วแหละ
น้องอยู่ให้ในกรอบไหมครับ น้องปินอย่าเอาออกนอกเส้นเนาะ ทหารอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องให้
เอาหู
เออ ให้ทาระบายหูด้วย
เอ้ย
ปิ้น เจ็บ เจ็บ บ่ดีเนี่ยน้อง ให้น้องทำก่อน ให้น้องมีสมาธิทำก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้โชว์ป๊ากับอาแปะดูนะ โชว์ให้ทุกคนดูนะเนี่ย น้องปินระบายสีทหาร โอ้โห ตาสีเขียวก็น่าเนาะ ทำดีๆ ทำดีๆ ก่อน น้องตั้งใจทำดีๆ ก่อน เอาหน้าสีน้ำตาลดีๆ ให้อยู่ในกรอบในเส้นนะครับ
ไม่ชี้ขา
ครับ มีใส่รองเท้าด้วยเห็นไหม รองเท้าบูท ระบายรองเท้าบูท เดี๋ยวเราระบายอย่างอื่นดีกว่าเนาะ เนี่ย เอานี่ เอาระบายหน้าให้หมดก่อน ระบายหน้าให้หมดนี้ เห็นไหม อย่าให้เหลือสีขาว เห็นไหม อยู่ในกรอบ เห็นไหมครับ นี่ กรอบ ผูกเอาไปส่งครู ครูตกใจก็นี่ ว้าย มันคือศิลปะครับ ครูแหม่มบอก
นี่